เดี๋ยวตัด แปรซีไลน์เนาะ แปรไอ้ซีแพคเนาะ สำเร็จรูป 50 เซน ยิงใส่ไอ้ไม้ฝา SCG นะครับ ตัด 50 เซน น้ำมันก็ก่อตรงโน้นนะครับ ก็ใช้สว่านหัวสี่แฉกยิงนะ ยิงแปะสำเร็จรูป นะใส่ฝั่งนี้ จะใช้ทั้งหมด 7ท่อนนะครับ
มันไม่เหี่ยวแล้วมันบ่
50 เซนตั้ง นะครับ
สามสี่อันมันบ่เข้าสายมันก็มันเป็นอย่างนั้นก็ ต้องตีปูนเข้าสาย
จะดูก่อนว่าต้องเสริมตรงไหนอีกนะครับยิงให้ตรง กับเสากับนี่กัน เข้าตรงสังกะสีเนี่ยครับ เอาที่ยิงง่ายๆนะครับ ง่ายตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ยิงแผ่นอีกที ขอยึดกัน ได้ยึดให้เต็มนะแล้วก็ยิง ไม้ฝาอีกที ครับช่างแมวก็เลยทำบ้านสวนต่อนะตอนนี้ก็มายิง ไม้ฝา SKG นะ CG หรือไม้ฝาชล่านั่นแหละครับ ยิง บังลมเนาะตรงด้านข้าง ก็ยกขึ้นไปแล้วนะนี่2แผ่นนะครับเดี๋ยวก็ใส่ยาว ตรงนี้ ใส่นะครับใส่แค่นี้ก่อนเพราะว่า มันมีแค่2อัน สองแพ็คนะจะใส่ด้านหน้าตรงนี้นะ บังลมนี่นะ เป็นทำเป็นฝานะด้านหน้านะ น่าจะ2แผ่นหรือ3แผ่นนะ ซ้อนกันอีกทีนะครับ กันฝนกันนี้ เพื่อให้ดูสวยงามนะครับ ใส่ด้านนี้ก่อน เดี๋ยวยิงเพิ่มกันนะยึด ไม่ตัว2ตัวอยู่ หัวยิงจะเป็นของยิง เชล่าโดยเฉพาะนะ แบบหัวจมเนาะ นี่นะ ก่อสร้างนะครับเนี่ย นี่จะเป็นหัวนี้ยิงเชล่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เรียกหัวฝังเนาะ ยิงนะครับ ยึดไปแล้วนะครับเพื่อความสะดวกนะครับ ก็จมพอดีฮะเบาๆนะเดี๋ยวแตกอีก ไล่ยิงสลับสลับวางนะครับ ล่างบนล่างบนนะตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้สลับ บ้านลมนะ รอยต่อกันนี่นะฮะ ตรงนี้ก็ใช้เหล็กกล่องนะ กล่อง1 นิ้วคูณ3 นิ้วเนาะ แปะข้างเลยนะครับจะได้ยึดได้แน่น แล้วก็ถาวรนะไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เป็นบ้านลมเป็นนี่ไป เดี๋ยวตัด แฟซีไลน์เนาะ แฟไอ ซีแพ็คเนาะ สำเร็จรูป50 เซน ยิงใส่ไอ้ไม้ฝา SCG นะครับ
ที่ตึกอีกเลย
ตัด50 เซน
ตัวสี่เห็นละ
น้ำมันก็ก่อตรงโน้นนะครับ ก็ใช้สว่านหัวสี่แฉกยิงนะ ยิงแปะสำเร็จรูป นะใส่ฟัง จะใช้ทั้งหมด
มันไม่เหี่ยวแล้วมันบ่
7ท่อนนะครับ50 เซนตั้ง นะครับ
สามสี่อันนี้มันว่าเข้าสายมันเป็นอย่างนั้นก็ ต้องตีปูนเข้าสาย
จะดูก่อนว่าต้องเสริมตรงไหนอีกนะครับยิงให้ตรง กับเสากับนี่กัน ข้ามตรงสังกะสีเนี่ยครับ เอาที่ยิงง่ายๆนะครับ ง่ายตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ยิงแผ่นอีกที ขอยึดกัน ได้ยึดให้เต็มนะแล้วก็ยิง ไม้ฝาอีกที
ตั้ง
คุณแก้มก่อน
นี่ครับแล้วก็
มาหยุดก่อนบ่เนี่ย
เสริมเหล็กตั้ง1
อย่างข้างนึง
2 3 7 ชิ้นนะครับ ตั้งไปแล้ว ก็ค่อยเอาไม้ฝา SCG อีกทีนะ ตาช้างนะ น่าจะ3 แผ่นแล้วมั้ง แถวละ3 แผ่น ในบ้านก็กอนะครับ
<laughs>
เอาเหล็กเอาไม้วางนะเตรียมยิง
เข้าละ เอ้ยเน็ตบ่มีเน็ตเน็ตบ่มี
ตอนนี้เริ่มยิง1 แผ่นแล้วนะครับ สี่แฉกแผ่นแรกนี่ตั้งระดับก่อนนะครับ ระดับให้ได้กันหรือใกล้เคียง
อันอีเฮ็ดหยังละเว้า อยู่หั่นแหละ
อันนี้ก็
นี่ก็จะว่าอยู่
ไม้รองแล้ว จะยึดน่าจะ3 แผ่นนะครับ คิดว่า
นั่นมันนึงก็ฮัก
มาจาก เสียงดังนะวันนี้ผู้จัดการนะเขาจะใส่กันหน้าแล้วนะ มีแค่3 แผ่น
จ้าพ่อ
3 แผ่นกับอีกเม็ด30 เมตรสิ
อันเข้าเจ้าว่าสิสั่งไอติมพ่อ ว่าสิเอามืออื่นเศร้าว่าสั่น
เป็นสั่งอื่นเหรอวะ
ตู้เข็ม ลูกก็เลยว่า โอ๊ยเพิ่นสิเฮ็ดทันบ่ล่ะซั่นดอก เออบ่สั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่ซั่นดอก บ่
ให้สร้างเมื่อกี้นี่
จนโทรมาหาลูกบ้างอันเนี่ยก้อนหาพ่อโทรมาเนี่ย
เรียบร้อยนะครับ รอปูนแห้งตามตัวนะ
แล้วว่าโอ้
ก็หน้าต่าง บานที่สองนะครับ ตัวนี้ก็ใส่พุกลอยเกี่ยวปล่อยยึดไว้ นี่ค้ำไม้ให้ค้ำเหล็กข้างบนยึดกับหลังคานะครับ กับไม้หน้าสาม ตอนนี้ก็ไม้ค้ำนี่ก่อ ตัวนี้ก็ฝังพุก สองตัวนะฝั่งละสองตัว เหมือนฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็เอาระดับน้ำจับ ให้ได้ฉากก็โอเคแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวโป๊ปูนตัวนี้ก็ยิงเกลียวปล่อย ตัวฝั่งนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค โอเคแล้วก็ก่อเท่านี้นะปูนหมดนะครับ อิฐบล็อกก็หมด โอเค
เนี่ยเอาไข่เนี่ยมาใส่อ่ะ
บ่มันสิไปใส่ได้
โอเค ครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ ก็จะได้หน้าต่างสองบานนะครับ ห้องนอนสองห้องนะครับ